ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 15 เมษายน 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ เพื่อนๆครับวันนี้อาจารย์ได้เปลี่ยนปก YouTube ใหม่นะครับเป็นวันแรกนะครับ บางทีเพื่อนๆเข้ามาและตกใจเห็นอาจารย์หายไปไหนนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับอาจารย์ยังคนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนหน้าปกใหม่แต่ความไฉไลยังเหมือนเดิมนะครับความแม่นยำและไฉไลก็ยังเหมือนเดิมครับใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากได้เข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็ add ไลน์กันไปที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับหรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็ add friend กันไปที่ Kendokoty ครับหรือใครจะติดตามที่แฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ให้ที่นี่ทุกวันนะครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับคิวทองมาบองบอลวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับวันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษครับพบกับกรานาดาจากสเปนครับ ไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านแมนยูครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1รวมทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของกรานาดาชนะ1แพ้4รวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับมี1นัดนะครับเป็นนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นกรานาดาแพ้แมนยู0-2ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านแมนยูครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะ6เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขาเก็บชัยได้ถึง5เกมด้วยกันและบอลถ้วยนี้ในนัดแรกพวกเขาก็บุกไปเก็บชัยมาได้ก่อนแล้วด้วย2-0นะครับวันนี้จึงมองว่าน่าจะเล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับ ส่วนทีมเยือนกานาดาผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถึงแม้ว่านัดที่แล้วนะครับพวกเขาจะเพิ่งเก็บ3แต้มเต็มมาก็ตามนะครับแต่ถ้ามองกันในภาพรวมๆพวกเขาดูเอาแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับเพราะ10เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นเก็บชัยได้แค่เพียง4เกมเท่านั้นและยังแพ้ไปถึง6เกมด้วยกันเลยทีเดียววันนี้ต้องบุกมาเยือนแมนยูด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่2-0ด้วยนะครับจึงมองว่าเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับวันนี้สำหรับทีมเยือน ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนยูนะครับเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง-5ลูกควบลูกครึ่ง-85ต่อกับได้น้ำ97นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ ให้ต่อแมนยูไปดีกว่าครับวันนี้ ด้วยศักยภาพทีมและตัวผู้เล่นนะครับ มองยังไงแมนยูก็ยังดูดีกว่าเยอะครับกานาดาเองก็น่าเล่นในบ้านตัวเองนะครับนัดที่แล้วยังโดนไป 2-0 วันนี้มาเยือนด้วยสภาพสกอร์ที่ล่อแร่ด้วยนะครับ มีหวังรอดกลับออกไปยากแน่ๆครับวันนี้1เม็ดอาจารย์มองว่า มีแน่ๆครับต่อไปรุ่นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะครับ จึงให้ต่อไปก่อนครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง หมาป่าโรม่านะครับจากอิตาลีพบกับอาแจ็คจากฮอลแลนด์ครับ ไปดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับมาเจ้าบ้านโรม่านะครับชนะ3เสมอ1แพ้1รวมทุกรายการนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาแจ็คชนะ4แพ้1รวมทุกรายการเช่นเดียวกันครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูมี3นัดครับ เป็นอาแจ็คชนะโรม่า 2-1 โรม่าเสมออาแจ็ค 1-1 และ นัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นอาแจ็คแพ้โรม่า1-2ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับเจ้าบ้านโรม่าผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถึงแม้ว่าฟอร์มในลีกพวกเขาจะดูแผ่วๆไปบ้างก็ตามทีนะครับแต่ถ้ามองกันเฉพาะในบอลถ้วยนี้พวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดเลยนะครับและในรอบนี้นัดแรกที่ผ่านที่เจอกันมานะครับโรม่าก็เป็นฝ่ายบุกไปชนะมาได้ก่อนแล้วด้วย 2-1 วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านบ้างดูว่าน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะครับวันนี้ส่วนทีมเยือน อาแจ็คผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะ10เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้ถึง8เกมด้วยกันเลยและมีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นก็คือแพ้ให้กับโรม่าในนัดที่แล้วนั่นเองนะครับวันนี้พวกเขาต้องบุกไปเยือนหมาป่าแห่งกรุงโรมด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่ 2-1 จึงไม่มีทางเลือกมากนักนะครับ จึงจำเป็นต้องบุกใส่สถานเดียวครับวันนี้เพื่อ ทวงประตูคืนนะครับส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้อาแจ็คนะครับเป็นต่อปป-5ป-83ต่อกับได้น้ำ91นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองโรม่าไปดีกว่าครับวันนี้หมาป่าแห่งกรุงโรมพวกเขาทำสกอร์ที่ได้เปรียบมาจากนัดที่แล้วนะครับ 2-1 วันนี้ได้เล่นในบ้านความกดดันก็มีน้อยลงกว่านัดที่แล้วเยอะนะครับ วันนี้จึงน่าจะตั้งรับและรอโต้กลับนะครับซึ่งก็เป็นสไตล์ที่พวกเขาถนัดอยู่แล้วด้วยนะครับอาแจ็ควันนี้ไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องบุกตามสไตล์พวกเขาถ้าบุกเพลินๆอาจโดนสวนตูมและ แพ้ย้ำแค้นกลับออกไปได้เลยนะครับวันนี้จึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล 2 ตัวครับ วันนี้ที่อาจารย์ให้นะครับ ก็คือให้ต่อแมนยูและให้ลองโรม่าไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับ เพียงท่านตามกติกาของอาจารย์นะครับ ท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP และรับ VIP กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโดคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ